กิน
อ่ะ
Water วาซี water
เทตรงนี้ดิเทตรงนี้เหรอ ตักน้ำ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 
ตักน้ำตัก water ตัก
ตักน้ำตักน้ำ
water
ตักน้ำมาตักน้ำตักน้ำ
จะตักถึงไหมเนี่ย
ตักน้ำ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 
หมูตักให้น้อง
ถือดีๆ
นี่ นี่วาซีวาซีวาซี
มาดี
นี่
นี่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 
นี่
เทใส่นู่น
โมดิ
เทใส่นู่น
ไม่เป่าลูกโป่ง
เฮ้ย เทใส่นู่น
นี่เทใส่นี่เทใส่นี่
ไปไหนแล้วนั่น
เดินไปไหน ออกมาแล้ว
ลงเทใส่ตัวเองก็เสิร์ฟใหญ่
เฮ้ยพี่มุ้ยเดี๋ยวน้ำเข้าตา
มีสงกรานต์ป่ะ แล้ววาซีเล่นสงกรานต์ปีแรกป่ะเนี่ย
เอ้ยปีที่แล้วก็เล่น
เอาปีแล้วเล่นเหรอ
แต่เล่นนิดเดียวเนี่ย
วันนั้นยัง
ที่กระดกลิ้นได้ด้วย
เป็นเด็กอยู่ไหมเหรอ
เอ้า
แม่วั
ลาดให้ใครนะลาดอย่างนั้นน่ะ
วเปียกหมดแล้ว เอาค้างทำไมอ่ะ โปรแกรมหลุดเหรอ
โปรแกรมหลุด
พอแล้วล้างแล้ว
เอ้า
เอา
ไอหัว
เอาโม
เดินอ้อม
จะอ้อมไปไหน
โมหาผ้าเลย
พี่ดูนี่ดิ เอาท่าไหน
เหมือนอะไรก็ไม่รู้
ไม่ดูหาเลยหาเลย
ไหนได้
เทให้หมดนะเทเต็มด้วย
เทให้เต็มเลยเทให้เต็มเลย
แม่
เท
กลัวมันตายอ่ะ
ไปตักมาเท ตักน้ำมา
โอ้
เปียกทั้งตัว หาวันนี้ลูก
แม่
พี่มวยผ้ามันเลื่อยเต็มเลยอ่ะ แล้วเลื่อย
สลับผ้าก่อนดิ แค่นี้ก็ต้องบอก
แล้วเลื่อยมันก็เต็มพื้นเลยอ่ะ
ตักน้ำ
ฮะ อาบน้ำเม่นเหรอ
ไหนขันนะวาซี ขันไปไหนแล้ววาซี ขันไปไหนวาซี ขันอยู่ไหนวาซี ขันนะ อยู่นี่ไง ขัน ตักน้ำตักน้ำตักน้ำ